ดีกับชัยชนะของจรัสชัยด้วยครับ โอ้โห วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการประเดิมวันลุมพินีครั้งแรกได้อย่างน่าประทับใจมาก ต้องถามนิดนึงก่อนฮะ นึกยังไง ถึงอยากจะมาชกวันลุมพินี
เพราะว่า มัน ให้มีความเป็นอยู่ครอบครัวที่ดีขึ้นครับ แล้วก็ผิดหวังมาตั้งแต่ Road to ONE ครับ
อือหือ
ก็เลยตั้งใจมาก
น่าตั้งใจมาว่างั้น อยากจะมารับ350,000
ครับ
เห็นคนอื่นเขามาอยากจะบ้างว่างั้นท่าน
ใช่ครับ
ซ้อมเนี่ยซ้อมนานไหมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมนานนะครับ เพราะว่าผมต่อยตั้งแต่ 18 ธันวาครับ
อืม
นี่ก็ 18 เดือน 4 แล้วครับก็ 3-4 เดือน
นะฮะ
3 เดือนนะครับ
โอ้โห18 ธันวานี่ก็ซ้อมยาวเลย จนมาถึงไฟต์นี้ นะครับ กับคู่ต่อสู้คนนี้เป็นยังไงบ้าง
ต่อยเขาต่อย 5 ยกเขาแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าปลายๆผมจะเบียดเสียดสีแรงปะทะด้วยครับ
อือหือ
เพราะเขาต่อยน้ำหนักนี้มาหลายไฟต์เป็น 10 ไฟต์นะครับ ผมเพิ่งขึ้นมา 135 ไฟต์แรกครับ
ก็มีการศึกษาดูคลิปการชกของเขามาโดยตลอดเหมือนกัน ก็ทำการบ้านมาว่างานนะครับ พอขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศ ครั้งแรกของเรานี่เป็นไงตื่นเต้นไหมฮะ
โอ้พี่ตั้งแต่รู้ว่าได้ต่อยวันนี้ นอนไม่หลับเลยครับแม่ที่บ้านแม่ก็แบบดีใจมากครับ เพราะว่า เขาอยากให้เด็กที่บ้านแบบ ภาษีภาษาให้ขึ้นมาอยู่ในช่อง 7ได้มันยากนะครับ
เออ
ก็ดีใจมากครับ
บ้านของจรัสชัยอยู่แถวไหนครับ
ตังครับตัง
อยู่จังหวัดตรังนู่นเลย แสดงว่าเด็กที่บ้านนี่ก็ดูเราเป็นแบบอย่าง
ได้ใช่
นะฮะ เรามาซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคไหมฮะ
ซ้อมอยู่ได้พี่เค
นานไหมฮะ
นี่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาปีแหละปีกว่าแล้วนะครับ
ปีกว่าแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ทราบมาจรัสชัยเคยเป็นแชมป์มวยรากหญ้าของกทมาก่อน
ครับ
ก็พัฒนาตัวเองจากรากหญ้าตอนนี้มาแล้วสู่สากลแล้ว
ครับครับ
นะครับ รูปเกมการชกในวันนี้ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่าผมตัวสูง มีแต่เข่าไม่มีหมัดกรณีอยากมาแสดงให้เขาดูว่าผมไม่ได้สูงเปล่าก็มีหมัดมีแข้งเหมือนกันครับ
นะครบเครื่องว่างั้น
ครับ
นะฮะ ลูกที่ว่าได้นับครั้งแรก ลูกเข่า
เข่าลอย
สองชั้นปึ๊กเข้าไป ลูกนี้เป็นไงแล้วหลายคนบอกว่าเอ้ยฟุกหรือเปล่าและบอกเลย
ซ้อมมาหลายลูกอยู่ครับ แต่ว่าไม่ทันได้ใช้นะครับมีซ้อมลูกทาคิรุเข่าลอยหมัดพี่หลองครับหมัดเคลี้ยงของพี่หลองครับ
อ่าฮะ แสดงว่าลูกนี้ไม่ฟลุกแน่นอน
ไม่ฟลุกแน่นอนครับเคยทำได้2ไฟต์นะ3ไฟต์4ไฟต์นี้นะครับ
ครับผม
คุณเคยน็อกคู่ต่อสู้ด้วยเข่าลอย
ตอน
ครับ
กี่ไฟต์นะ
4ไฟต์นี้นะครับ
คุณน็อกด้วยเข่าลอย4ไฟต์
4ไฟต์นี้ไม่แต่ไม่ได้ชิดนะแบบห่างห่าง
แต่เป็นการน็อกเอาท์นะ KO นะจบด้วย
ครับ ครับ
KO นะ4 ครั้ง
อ่าฮะ
ครับก็ต่อยที่ใต้ก็น็อกเข่าลอยหลายไฟต์
โอ้
ครับผมตอนที่ได้นับ8 ความมั่นใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าโอ้ ได้นับแล้วเหรอวะ <laughs> แบบมันตื่นเต้นแบบยังไงครับเราไม่เคยสัมผัสแบบเวทีใหญ่แบบคนเยอะๆคนเยอะมากครับ
ศึกเตะเข้าที่ท้องเขา
ครับลูกทาคิรุครับที่ซ้อมมา
เอาลูกทาคิรุเลยลูกนี้
เดี๋ยวก่อนนะมิกาสกินี่คุณซ้อมมา
ครับไม่รู้พี่
เคยน็อกคู่ต่อสู้ด้วย
ไม่เคยครับไม่เคยน็อกด้วยลูกนี้ครับก็
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณน็อกด้วยมิกาสกินะ
นี่เป็นครั้งแรก ครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ 350,000 บาท คิดมาก่อนไหมว่าวันนี้เราจะต้องมาเอา 350,000
ก็อยากต่อยให้สนุกนะครับอยากต่อย
ไม่ได้คิดถึงโบนัสเลย
ไม่ได้ถึงที่ถึงวันนั้นอยากให้ชนะแบบอยากให้ชนะอย่างเดียวเพราะว่าแบบขึ้นมาแล้วต้องดูเดือดแพ้ชนะผมก็ถ้าแพ้แบบไม่นู้นก็อายเขานะครับ
อืม
ก็อยากให้มันสนุกครับ
ใช่นะครับแล้ววันนี้นี่บาดเจ็บด้วยที่แขนเกิดอะไรขึ้น
น่าจะ ไปโดนหัวเขามาทุบ <laughs>
อ๋อต่อยไปโดนหัวเขาข้อมือหรือว่านิ้วฮะ
นิ้วครับ
นิ้วนะแค่นิ้วแค่นิ้วเองนะฮะครับนะ
ยังเจ็บอยู่ไหมครับ
ชูหน่อยดิชูหน่อย
ยังเจ็บอยู่ไหม
เจ็บนิดนึงครับ
นะครับ
เอ้คุณรู้ไหมว่าโทษทีครับ คุณรู้ไหมว่าบนเวทีเนี่ยพิธีกรบนเวทีอ่ะบอกคุณเป็น monster คือคุณเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะของรุ่นฟลายเวทคุณรู้ไหม
ไม่รู้
พูดง่ายๆคือเป็นไอตัวร้ายในรุ่นนี้ว่ากันเถอะที่จะมาเขย่าบัลลังก์
อ่ะคุณรู้สึกยังไงถ้าคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามีพี่ก้องธรณีพี่ก้องไกลมีพี่หลายคนพี่ก็สอนมาครับ
แต่ในอีกนัยยะหนึ่งเขาบอกว่าไอ้การที่คุณเขาพูดอย่างเงี้ยในความรู้สึกนะอีกนัยยะหนึ่งก็คือคุณเป็น นักสู้ที่น่าจับตามอง
ครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจนะครับว่าไฟต์แรกผมมาผมก็ได้ทำให้ดีได้ขนาดนี้นะครับก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ก็ อยากพัฒนาตัวเองครับเพราะว่ามีแรงจูงใจมีแรงผลักดันเยอะอยู่ครับ
อย่างเช่นใครมามีแรงจูงใจยังไง
แม่ครับก็ที่บ้านก็มันไม่มีอะไรครับที่ ประสงค์ภาษาแบบยังไงแบบจนนะครับก็เลยอยากให้ฐานะที่บ้านมันดีขึ้นแบบก็ต่อยให้มันแบบสนุกให้เขาประทับใจให้เขามีชื่อเสียงดังครับ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งที่บ้านของเราเนี่ยนะของจรัสชัยเนี่ยมีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้อง3คนครับ
สามคนชกมวยกี่คน
ชกมวยคนเดียว
ชกมวยคนเดียว
ต่อย
กะว่าเอาใช้การชกมวยนี่แหละหาเลี้ยงครอบครัว
ครับเป็นผู้ชายคนเดียวด้วยครับเป็นพี่น้อง3คนเป็นผู้ชายคนเดียว ก็ตอนนี้พี่สาวเรียนอยู่ขึ้นปี3ครับก็ต้องใช้เงินเยอะนิดหน่อย
อืม อ่าฮะ
ก็ตอนที่
แล้วเรายังเรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ครับเรียนกศนครับ ก็เรียนที่
ที่ไหน
เขตบางคอแหลมครับ
อ๋อไปเรียนใกล้ๆพีเค
พระราม3
แล้วปกติเรียนที่ไหนเรียนที่ใต้หรือว่าเรียน
เรียนที่ใต้เรียนที่ใต้เมื่อก่อนตอนที่ต่อยรากหญ้าก็เรียนที่ใต้ครับก็ขึ้นลงขึ้นลงแบบมันต้องตัดสินใจว่า จะเอาทางเรียนหรือทางมวยสักอย่างหนึ่งก็มีครูมีแม่มีลูกพี่ก็บอก ถ้ามีเองมีฝีมือนะถ้าขึ้นมาอยู่นี่เดี๋ยวลูกพี่สนับสนุน
อ่าฮะ
ก็ตัดสินใจแบบครูอะไรก็บอกก็ตัดสินใจขึ้นมาอยู่นี่ว่า ก็อยาก ให้ที่บ้านมีฐานะขึ้น เหมือนกัน
ตอนนี้ยังชกมวยอ่ะ แม่เราว่าไงบ้าง
ไม่ที่แรกไม่เคยมาดูนะครับไม่เคยมาดูนะครับกลัวกลัวมากแม่ผมกลัวมากเพราะว่าเป็นลูกชายคนเนี้ยแบบเป็น
อ่า กลัวลูกชายเจ็บ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนาะพี่
อ๋อ
<laughs> ลูกชายคนเดียวมีหลานชายสองคนแต่เขาเป็นอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรก็ตัดยางเก็บ หญ้าวัวอะไรแบบ
อ่าฮะ โอ้นี่แม่มาก็โอ้โหชกให้แม่ดูเลยเป็นไง
แม่มา แม่ก็ต้อนรับวันเกิดแม่ด้วยวันที่30ที่จะถึงเนี่ยครับ
อ๋อฉลอง birthday ล่วงหน้าไป
ใช่
นะครับผมนะเอ้า
ก็ตั้งใจครับ